วันนี้ Forza พาเที่ยว เรามาที่วัดแม่ตะไคร้ตำบลทาเหนืออำเภอแม่ออนจังหวัดเชียงใหม่นะครับผม เป็นวัดพัฒนาตัวอย่างนะครับ ไปชมกันเลย
ไปก็รอนี่แหละ
เราก็มาพาดูบริเวณรอบๆของวัดวัง แม่ตะไคร้ นะครับผมเป็น หลวงปู่ทวดองค์ใหญ่ที่สุดนะครับผม ในอำเภอแม่ออนเป็นรูปองค์ยืน ถ้าถัดออกมาเป็นรูปองค์นั่ง ฟังนั่งขัดสมาธินะครับผม ต่อไปเราก็จะขึ้นไปตรง วิหารองค์หลวงปู่ทวดองค์ที่ยืนอยู่นะครับ ข้างหน้ามีพญานาคสามเศียร ไปเราขึ้นกันไปดูเลยนะครับผม หลวงพ่อองค์ใหญ่ ข้างล่างก็จะเป็นบ่อเลี้ยง บ่อปลานะครับไว้สำหรับปล่อยปลานะครับผม มีองค์นั่งกับองค์ยืนนะครับผม สำหรับเพื่อนๆท่านใดมีจิตศรัทธาจะมาร่วมทำบุญก็มาได้นะครับผมวัด แม่ตะไคร้ ตำบลท่าเหนืออำเภอแม่ออนจังหวัดเชียงใหม่นะครับผมตาม GPS มาได้นะครับ สำหรับวันนี้ Forza พาเที่ยวขอ ขอบคุณครับ